ยางแตกสองยางหน้าคุกยางแตกสองยาง
ขนาดสองศพ ยิงยางง่ายๆมาแล้วรถใหญ่ๆ
เนี่ยหน้าคุกแล้วอยู่หน้าคุกเลย
เคสล่าสุดเลย เคสล่าสุดเลย
ยิงลงมายิงลงมายิงลงมา เอาศพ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 ลงไปเอาศพ
มีใครอยู่หน้าคุกใหญ่บ้าง
ชุบเลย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 เพื่อนเล่นได้อยู่
เต้นแล้วนะมาเต้นแล้วไปทางดินไปทางดินไปทางดิน
ยิงไม่ออกปะสัตว์
ไปทางเลเบลไปทางเลเบล
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปโจ๊กเกอร์
ผมกดอีไม่ได้วะพี่บั๊กเหรอวะ
ตีก่อนโจ๊กเกอร์
มีไหมครับลุงไอ้บู
ทะเลทรายได้ยังอาตี
ตัวนึงไอ้บู
เลซ้ายเลซ้าย
รีบไปรีบไปรีบไปมันมามันมา
ปันมันเลเบล อยู่ตรงเขาสปาร์คลี่เนี่ยเส้นดินเส้นดิน
ได้ผมใกล้พี่ตี
มีใครอยู่แถวกระหลับ
เนี่ยมุ่งจะตึกปั๊มเลเบล
เฮ้ยตรงนั้นน่ะรีบถอยออกมานะตรงนั้นน่ะรีบถอยออกมาตรงนั้นน่ะ
เลี้ยวเลี้ยว
ตรงนั้นรีบถอยออกมา
กระดาษเททราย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 
เจอมันอยู่หน้า
แตก
โอ้กบอะไรชนกูข้างคุก ไอ้กบอะไรชนกูข้างหลัง
โรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลนะ35
พี่ตี
ไปหยิบไปแฝงหยิบหน่อย
กูไอ้พี่ขับรถมัน
เยอะจัดนะเยอะจัด
35อยู่กระดาษเททราย
โอ้มีใครมาเทศพได้ป่ะเวลา
กูรอดกูรอดกูรอด
พี่ได้อยู่นะพี่ตบพี่จะเอ๋อแล้ว
ล่าสุดล่าสุดลึก
ไปไหน
เร็วเร็วเร็วไอ้
ของพี่เหลือนาทีเดียวมั้ง2 นาที
อยู่
เพื่อนโดนอยู่หน้าคุกกันประมาณ2-3 คน
หินขาวๆเยอะๆอ่ะ
กูอยู่
มันเลเวลแล้วมันเลเวลแล้ว
อยู่นะเลเวล
แยกแล้วนะ
อีกแตกอีก
พี่ตีหน่อยลงใหญ่ลงพี่ตีเดียว
หมดแล้ว
ไปจูศพอัน35ลุงดึงเลยลุงใหญ่กลุ่มใหญ่รวม
ช่วยพี่หน่อย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
มันมาพี่ตีย่ามันมา
กูไม่ต้องสนแล้วไอ้สัตว์
ตัวนี้ด้วย
เหี้ยเคสเหี้ยนะ
สวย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 แฟงสวย
ครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไหนแล้วพี่ตีพูดหน่อย
เราหลุดเรื่อยๆเลยวะเนี่ยไปทางดาวเทียมดาวเทียมมันจะมุ่งหน้าไปทางหันมันจะไปหาเพื่อนมัน
เฮ้ยกลุ่มใหญ่ต้องมาช่วยหน่อยดิตรงนี้แม่งเยอะจัดเลยเฮียไหวเปล่า
ข้างอูน้อง
ดูดำดูดำลุงนี่ลุง
ไหน
ถึงแล้วถึงแล้ว
รถอะไรพี่ตี
เจอกันทางไหนวะ
แล้วกบกบกบ
เขามาช่วยดำหน้าคุก
เนี่ย
เขามาช่วยดำ
ผมเติมน้ำมันก่อนกูต้องเติมน้ำมันก่อน
ข้างอู
นักกล้ามไหม
ตึกลุงตึกลุงทันบ้างทันบ้างเออนักกล้ามนักกล้าม
ตึกลุงตึกลุงนัก
มันโดนแล้ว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 มันโดนมันโดน
หมออยู่ไปตึกลุง
โอเคโอเค
เคสนึงอีกไอ้เหี้ยใหญ่เราอยู่ไหนอ่ะ
อ้อยังน้อง
หน้าคุกกระโดนหน้าคุกกระโดนเคสใหม่
ไปรวมหน้าคุกกลุ่มใหญ่
พี่กำลังไป
บอลเราน้อยจัดเลยนะบอล
มึงได้หมดเลย2-3เคสเลย
กำลังไปกำลังไปหน้าคุกกำลังไปไปอีกสอง
ไปหน้าคุก ทะเลทรายไปหน้าคุก
ถึงแล้วน้องใต้ตึกลุง
โอเค
เมืองบนเมืองบนเมืองบนกูได้เพื่อนเมืองบนกูได้เพื่อนมายิงแล้วยิงแล้วช่วยเพื่อนได้แล้วช่วยเพื่อนได้แล้วช่วยเพื่อนได้แล้วชุบเลย
บนรถบนรถบนรถเอาไปช่องมี
มีออกครับช่วยไปไหนแล้ววะ
ข้างคุกข้างคุกข้างคุกเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคไล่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 
โดนข้างคุกนะ
โดนตรงไหนโดนตรงไหนข้างคุกตรงไหน
กูลงข้างคุกกูโดน
ยิงอยู่ยิงสกัดไปอยู่ยิงสกัดให้มันกระตุกอยู่ยิงสกัดให้มันกระตุกอยู่กูลงไปไม่ได้กูอุ้มอยู่หนึ่งศพไอ้สัตว์
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไป
ไปพี่กำลังไปกำลังไป
วิ่งอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้ตกสักทีเนี่ย
ตรงไหนพี่
เฮ้ยมาหน้าคุกหน่อยดิมาหน้าคุกหน่อยดิเออหน้าคุกเอาหน่อยดิเราไหวเราไหวเราเล่นไหว
แตกสองไม่เป็นไรแตกสองแตก
ไปช่วยพี่ช็อปก่อนไหม
แตกสองแตกสอง
ผมขับแรปเตอร์อยู่นะผมขับแรปเตอร์อยู่นะ
โอเคโอเค
แรปเตอร์นะ
ได้เคสบางของพี่
กูต่อยเดี๋ยวกูกัดสกัดให้สนับ
ห่อเลยยายาอาตี
ไม่กูว่าอุ้มอยู่นะ
เฮ้ยหน้าคุกเราโดนนะหน้าคุกเราโดนนะ
ยิงยิงยิงไปลงไปช่วยลงไปหน่อยลงเอาศพหน่อย
กำลังไปกำลังไป
สวยสวยตลอดสวยชุบเลยตลอดชุบเลยตลอดชุบเลย
ใช่ป่ะเติม
ชุบเลยตลอดชุบเลยครับโอ้โหไม่ชุบแล้วไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเฮ้ย
ต้องเล่นนะนะกูต้องเล่นนะ
เฮ้ยหน้าคุกโดนนะบอลแต่ไหวนะเว้ยเล่นได้นะบอลถ้ามาเสริมอีกอะแต่ว่ามันมาเยอะมันมาเยอะมันมาเยอะจัดมันมาเยอะมันมาเยอะ
คุกนะคุกคุกใหญ่มานะคุกใหญ่มานะคุกที่รอดมานะคุก
ไหวไม่ห้าคนไหว
ทำไมไม่เข้ามา
ไปไปไปมาได้มาได้ไปไปไป
พี่หวังที่เคสที่พี่ไล่ตรงทำผมนะพี่หมดแล้ว
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
ฮัลโหลเอ็นเอ็นเอ็น
สวย
กูช่วยเยอะ
รถให้กูเล่นปืนบนรถให้ตรงเนี้ยยื้อปะ
หวังยิงเอ็นเอ็นให้หน่อยยิงเอ็นเอ็นให้หน่อย
นะช่วยได้อีกสองเคส
ไอตีหน้าคุกโดนมาช่วยยิงหน่อยเพื่อนไหว
ได้เลยได้เลยได้เลย
หลังไฟหลังไฟเห็นป่ะ
ยิงหน่อยเข้ารถตำรวจยิงหน่อยยิงหน่อยเข้ารถตำรวจยิงหน่อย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 
ไอ้แม็กล่วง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 ฮัลโหล
มาไปไป
เฮียแม็กล่วงไอ้เฮียแม็กผี
ไหวไหมถ้าไหวกูเปิดหา
ไฟแล้วคืนไฟแล้วคืน
มาช่วยหน่อยมาช่วยก่อนมาช่วยก่อนมันกืนเรามันกืนเราแต่ชุบเพื่อนได้เดี๋ยวกูวิ่งไล่ชุบเพื่อนไอ้เหี้ย
เพื่อนก่อนดึงศพเพื่อนก่อนดึงศพเพื่อน
ไปคนละตายป่ะไปคนละคนตายป่ะ
ชุบชุบลุงลุง
เออยิงหน่อยยิงหน่อยยิงไม่มึงเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไปกบกูหน่อยโอเคสวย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 มึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลยไปเลย เล่นไปเลย เกิดเกิดเกิดเพื่อนเกิดเพื่อนเกิดเพื่อนเกิด
ได้มาเนี่ยชุบต่อ
ไปไล่ชุบเพื่อนไปไล่ชุบเพื่อนก่อนเพื่อนตายตรงนู้นน่ะ
โอเคลงผมจัดการเอง
มึงชุบต่อรอนะ
เก็บวุฒิด้วย
ตายตายตาย
เก็บวุฒิด้วย
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับคุณตำรวจ
ไปดีกว่า
คุมส่วนไปคุมส่วนไปถอย
ไปไปไปครับไปไปลุงลุงไปลุงลุงไปสวย
ตู้เหลือ4 คนนะในตู้ปลาเหลือ4 คนที่มันออกตู้
หาชุบบอกนะกูยิงให้
เลยกูยิงให้อยู่
โอ้ยเฮีย ตามกูซะเยอะเลยสัตว์
ชุบเพื่อนนะ
เพื่อนอยู่เพื่อนชุบ
เฮ้ยกูดึงตำรวจมานะกูดึงตำรวจมานะกูดึงตำรวจมานะ
แล้วหลวดมาแล้วชุบ
เพื่อนอยู่
นะชุบนะชุบพี่บอลต่อ
ปืนตกอีกปืนตกอีก
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อน
เนี่ย
หมุนไม่หยุดเลยสัตว์รถกูเนี่ย
บีเอ็มบีเอ็ม มันบดละมันบดละมันบดละ
มันเล่นชนดีสัตว์เชนชนแต่คนในควาย
ไล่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 เอาศพเพื่อนก่อน คนในช็อปข้างหลังไหวอยู่
เราศพเพื่อน
เล่นไปมึงเล่นไปยิงตัด
มันชนแต่คน
ไอ้เหี้ยบีเอ็มมันหมดแล้วเอาบีเอ็มมันหน่อย
โอเคนี้อีกนานปะ
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียว
อุ้มมานานแล้วใช่ปะ
สัตว์บีเอ็มไอสัตว์ชนแต่คนเนี่ยเล่นนี้ใช่ปะ
เพื่อนชนมันกลับอยู่รอยเหี้ย
ชนแต่คนนี่เหี้ย
ไอ้มึงชนเหี้ยขนาดนั้นไอ้สัตว์เบียร์ใหม่เหี้ย
เพื่อนมาชุบข้างหลังเยอะปิดหน่อย หลังมันชุบ
บีเอ็มชนบีเอ็มชนบีเอ็มคืนเล่า
เราได้เป้าเราได้เป้าเราได้เป้าแฟง
ครับได้ได้
ไม่หน้าคุกไหวไหมหน้าคุกไหวไหมพี่ โอ้ก็น่าโดนหมดเลยนะ
ไหวไหวไหวมาเติมไหวไหว
ไปไปไป
ไม่มี
อาคีได้รับพี่หวัง
อาคีได้
ได้นะได้นะฮาคีได้นะ
มึงยังไม่หมดมันยังไม่หมดเลย
เรารอมันยิงกดอยู่พี่มันไม่มีทางหมดเลย
มือว่างๆอ่ะดูเพื่อนรอบๆ
ต้องใช้อันติแล้วแหละมา
พี่ตอนเรารวบแล้ว
กูต้องใช้อันติแล้วไอ้สัตว์ ถ้ากูได้ไป
เราได้เยอะนะ
เมืองบนเมื่อไหร่นะเฮียจบ
ได้กี่ตัววะเนี่ย
เสียเวลานี้เยอะไปแล้วน้องกูช่วยเคสเพื่อน
อาคีเลย
ตีไปช่วยเคสเพื่อนพี่ตีต้องช่วยพี่ตี
<laughs>
สาม
ส่งมาไว้ตรงกลางมาชิดคุกนี้เอาส่งมาชิดคุกนี้
เล่นไปเลย ตอรอล้มแล้วเล่นไปเลยเล่นไปเลย
หลังนี้มาเอาข้างหลังตัวรถตำรวจมาเอาข้างหลังตัวรถตำรวจ
มันชุบมันชุบสวย
ถ้าคุกตกหมดนะตรงคาร์บาโชตัวแหกคุก
มาเอามา
สามตัว
เอา
ตาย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 
เร็วกูรอตำรวจได้เต็มคาราเบลเลยเฮีย
ได้หมดได้
สวยสวยสวยบอลสวยจัด
กูเราไปกูเราไป
ยิงกดโคตรเยอะไฟเนี้ยกูยิงกดโคตรเยอะเล่นแรปเตอร์
สุดกูหมดนะ
หมดได้หมดหูแม่งไฟดีจัด
เอาวอหน่อย
หลุดไปไหนวะตุ่มมันหลุดว่ะ
เฮ้ยดูเพื่อนนะดูเพื่อนนะแม่งเจ้าเอาไปแอบตามหลังคาอย่างเงี้ย
คุกยิงนอกในคุกได้ใช่ปะพวกมันอ่ะ
เขาวอหน่อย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 
ตามเกาะตามพุ่มอ่ะดูดีๆนะ
ยังพี่ห่อยังห่อยังไม่ห่อห่อเลย
ออกเลยนะใครเส้นรถเส้นอะไรเสร็จออกเลยนะตกกลางวงแดงแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงอย่าปล่อยศพดิศพมันมีเวลาคุก
ผมไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ปล่อย เอาล็อกมืออยู่ท้ายรถในรถแล้วผมยิงตกลงมาพี่หว่าง ไอ้ตรงเนี้ยมันโดนล็อกแล้วโดนใส่รถ
ก่อนมึงออกก่อนมึงออกก่อนมึงออกก่อน
ไม่ใช่พี่หวังมันต้องเทคสองเอาห่อเอาศพออกไปก่อนศพออกไปก่อนตัวนี้ต้องเทคสอง
ว่ามันอยู่บนรถพี่เปามันโดนล็อกมืออยู่บนรถตำรวจแล้วผมยิงมันตกลงมาแล้วผมยิงกดมาให้เพื่อนเรามาตาม
กลุ่มใหญ่ที่เหลือมา เทคสองตัวนี้ก่อนดิ
เปาหน่อยกลุ่มใหญ่เปาหน่อย
เปาหน่อยใครมือว่าง
ที่เดิม
ว่างมา
เขาถามครับพี่ได้ศพออกจากวงแล้วห่อเลยไหม
สี่ตัวนะ
ห่อเลยก็ได้
สี่ตัว
โอเคโอเค
สี่ตัวพาสี่ตัวฟรีฟรีมาดิมาดิ พาฟรีเลยสี่ตัวมาดิมาหน่อย
แปลพาวดีกว่าแปลพาว
เร็วๆกูยิงกดไก่พีอยู่
แปลเผาด้วยแปลเผาหน่อยแปลเผาหน่อยไอ้โจ้ยิงกดอยู่ไป
ที่เดิมอ่ะศพในฮายิงกดอยู่เพื่อนยิงกดอยู่มาด่วนเลย
เฮ้ยทีทีเฮ้ยถือศพอยู่อ่ะไม่ออกอ่ะ
มีเวลาคุกนะมึงต้องรีบฆ่ามันแล้ววิ่งดึงศพนะ
หนึ่งขานะ
ยิงศพในฮาคีนะตัวหนึ่ง
ตู้ปลาห้าคนนะ
ถึงแล้วถึงแล้วพาถึงแล้ว
พาโดนนะพาโดนสามตัวสี่ตัวนะ รีบมารีบมามึงกดก่อน
มาพาวที่มาพาว
ไว้ก่อนไป
ไอ้พาวมันนี่พาวมันโดนพาวเราโดน
มาไปต่อไปต่อไปต่อถึงละ
ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไกลมาไกลมา
ไกลมาไกลมา
แต่ละแต่
เลยพี่กดไปเลยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วกดไปเลยกดไปเลย
แต่เอาศพไป
กูนะแรปเตอร์กูนะ
ไอ้เหี้ยรถกูติดไว้สัส
แฟงโดนเนี่ย
ไอ้กูออกตู้แล้วนะตรงแถวหัวเสือ ตรงจุดโอ
มารับกูได้บ้านรถกูติดอยู่แลบแลบโอเวอร์
พาวตรงพาวเคลียร์พาวก่อน
โดนตัวพี่โดนตัวโดนตัวเขาเล่นค้างเขาเล่นค้าง
โดนไล โดนไล โดนไล
ตรงที่เบิกรถอ่ะไอ้เดี๋ยวกูเบิกรถอะไรกัน
เงี้ยว โดนไลโดนตัวไลหนุ่ม โดนตัวอะไร โดนตัวอะไร โดนตัวอะไร
ไม่แตกกับพี่คันเนี้ย
โดนตัวอะไร
โดนตัว
เฮ้ย
เหี้ยขวามือ
เฮีย
มากูหมดนี้ต้องมาตาม
ประตูหลุดนะ
ตกนะปะ
ตกพี่ตกปะ คดีปืนมาต้องไปยิงในความรถอ่ะตามหน่อยตามหน่อย
เฮ้ยกูเกมนะกูเกมนะกูเกมนะกูไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โคตรโกง
เวลาโดนล้อแขนใหญ่ๆ
มากูหมดเร็วขอด่วน
เคสอยู่ไหน
ขออนุญาตสองคนครับ
คุกคุกเลยโหลดิป่ะคุกเลยร้านเสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าด้วย
เจอกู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 เจอ
วนกลับไปวนกลับไป
เฮ้ยเราได้เยอะอ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อยู่ในรูอยู่ในรู
กี้ห่อใช่ไหม
ไม่ได้ห่อครับ
ห่อไม่ห่อพี่ไม่ห่อ
โอเค
ไปเลยพี่พิต้าไป
มันขึ้นเป็นของเซตห่อนะครับ40 นาทีประกันได้แค่10 นาทีประกัน
ประกันครับ
กูเจอมันในท่อนะ
มีบัตรในเกียวมั้ย
ถ้าผมจ่ายให้คนละแสนอะเรื่องจบไหม
ไม่ดีไม่ดีกว่า
ไม่ได้ครับพี่
เอาเปล่า
ไอ้สะพานหลังสอนอสะพานหลังสอนอสะพานหลังสอนอ
เต็มลำเต็มลำเต็มล
สะพานหลังสอนอแต่
น้ำใช่ไหมคลองน้ำใช่ไหม
ใช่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 ของน้ำที่มา
จะเป็น
ผม
40 นาที
ผมเนี่ยคือสุลต่านเลยนะเอาจริงๆอะ คือถ้าปล่อยผมเนี่ย
ล่วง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 
ได้ค่ากาแฟเลยนะเอาจริงๆผมจ่ายให้คนละแสนไปส่งผมมึงที่
ไม่ดีกว่า
อ่ะผมให้คนละ500,000จ่ายสด ไม่โอนไม่มีรายชื่อไม่มี statement ด้วย ไม่มีใครจับได้ มั่นใจ
แต่ผมก็โดนตำรวจดำเลยเด็ก
อะไรนะ
แต่ผมก็โดนตำรวจดำนะครับ
เอา ดำตรงไหนอะ ดำยังไง ไม่เห็นดำเลย ไม่มีใครรู้ ดำเหรอ ก็ไม่ดำนะ
ไม่มีใครรู้แต่สักวันมีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ส่งตัวนะครับพี่
ครับผม คิดนานแสดงว่ามีใจ แสดงว่ามีใจ เฮ้ย ทำไมขาผมเป็นอะไรวะเนี่ย คุณตำรวจ นะครับ ขาผมเป็นอะไร
ครับผม
ขาผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ทำไมครับ
ไม่รู้อะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
ส่งตัวนะ
ขาผมเป็นอะไร ไอ้เหี้ยกูอยากให้มันปล่อยสักน้อย วิชามาร ได้ปะ ได้ปะเนี่ย ได้ปะ ไม่นะตะกี้ที่เขาเจลผมไปแล้วนะ
เบิกรถนะ
ตรงมันมาเยอะนะต้องมาเยอะกว่านะ
เฮ้ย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 กูมันใครได้มีมันอยู่แถว
พี่หวังจะหลุดเพิ่มมาน่ะถ้าไม่ไปกันน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ไปกันยัง
สามตัวนะ
เฮ้ยใคร
สี่ห้าตัวสี่ห้าตัว
ไม่เป็นไร
ใครไปช่วยไหมโหลไม่งั้นหลุดเพิ่มนะ คุกใหญ่มึงต้องไปนะคุกใหญ่โหลใครจะไปไหมคุกใหญ่ไปเร็ว
ไปหมดเลย
ไปเร็ว
ไปหมดไปหมด
เยอะเยอะมันอยู่เลเวลเยอะมาก6-7 ตัว
แอตตันข่าวใครล่า
ไปหมดเลยไปให้หมดเลย
คุกใหญ่มึงต้องไปเร็วคุกใหญ่
เพื่อนออกตู้เยอะ
ไปแล้วจู้ ที่นี่การที่มันติดคุกเนี่ยมันดูดีกับที่แฟมนะที่แฟมเนี่ยเสื้อผ้าขาด ดูที่นี่เขายังใส่บูทนะเว้ยมึงดูดินักโทษใส่บูทอะไอ้เหี้ย ที่บ้านกูเนี่ยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ชุดกระต่ายเงี้ย คุณตำรวจครับ
ครับผม
ได้ปะ ได้ไหมอะ ได้ปะ ถามก่อนได้ไหมไม่ได้หรอโอเค ได้หรือไม่ได้วะ รถตำรวจแรงมากเลยอ่ะคุณตำรวจผมมาเทสมาแล้วได้ไหมถามก่อนได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ครับมันโดนใบเหลือง
โอเค ผมไปลองมาเฉยๆไปผมนั่งด้านหลัง เชิญครับ
แล้วลุงออกมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
แล้วลุงออกมาได้ไงอ่ะผมเจียวมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมไอ้นี่นะผมอ่ะ คือผมติดในคุกแล้วแล้วทีเนี้ยผมอ่ะโดนใครตีไม่รู้กระเด็นมานี่เลยอ่ะ โคตรงงอ่ะโดนตีไม้เดียวกระเด็นมาเลยแต่ผมไม่ตายนะผมลอยขึ้นไปบนฟ้า
อ้าวถ้างั้นผม ต้องทำคดีใหม่อ่ะ
งั้นไปส่งผมหน้าคุกก็ได้ครับเดี๋ยวผมกลับไปที่คุกไปส่งผมหน้าคุกก็ได้
ได้ครับ โรถบอกว่าคันนี้ไม่แรงไม่แรงแล้วลุง
เอาเหรอตะกี้ที่ผมไปเทสมาแรงนะ
ใช่ โหคันนี้มัน ระดับล่างๆเลยอะลุง
ใช่เหรอ แล้วทำไมตำรวจไม่ซื้อคันใหม่
รถเริ่มต้น ต่อเพิ่งกลับมาเล่น
อ๋อเพิ่งกลับมา
ครับผม
ว่าน่าจะไปยาวแล้วดูทรงอะ โคตรงงอะผมโดนตีมารู้ป่ะตำรวจส่งผมไปใช่ไหมผมเข้าไปอยู่ในคุกอะไอ้ที่ผมโดนตีไม้เดียวแล้วผมกระเด็นอะแบบกระเด็นแบบโอ้โหกระเด็นเลยอะ ผมก็งงอยู่เหมือนกันอะ
มันโลแบบ rollback เหรอลุง
ไม่ใช่ rollback มันตีแล้วผมกระเด็นอะไม่ได้ warp นะกระเด็นอะกระเด็นมานี่เลยแบบตัวปิวเลยอะ แต่ผมไม่ตายอะงงปะ
มันน้อยผมก็งงเหมือนกันนะ
คือกระเด็นอะ คือบินอะบินเลยอะ เหมือนนกอะ
ไม่อะถ้าเกิด เหมือนน่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่าลุง
ไม่ใช่ bug ก็โดนตีแล้วกระเด็นไง ผมว่าวิ่งมาใช่ไหมแล้วที่มันเอาไม้แหย่หัวผมใช่ไหมผมกำลังเอาสนับกำลังไงง้างใช่ปะแล้วมันเข้ามาโบ้งเดียวเลยอะแต่ผมไม่ตายไงผมก็งงว่าทำไมผมไม่ตายเฮ้ยมีเคสอยู่ข้างหน้าคุณตำรวจเนี่ยเคสคุณตำรวจคุณตำรวจเอาเคสก่อนขวาขวาไปเลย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 แหลบเลยแหลบเลยแหลบเลยของจริงโชว์ไป ไปไหนอะตำรวจ มันกลับไปนู่นแล้วด้านหลัง
เออเกสอยู่ข้างคุณล่าสุดนะ
สุดยอดครับคุณตำรวจ ขอบคุณครับ ทุกที่ประทับใจจริงๆคุณตลอไม่ผิดหวังกับคุณจริงๆครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับผมไปสู้ก่อนแล้วกันนะ
โอเคครับลุง ครับผม
เจอกัน
ครับ
<laughs> กูอยากชอบเลยเฮีย เฮียคุยกูดิ อ๋อในประเทศ ทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ อะไรทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกูโป๊กเดียวไอ้สัตว์ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สวยลุงสวยสวยลุง
ไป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 ไงอะไปไปดิ
รถยังไม่มาลุง
เฮ้ยกูติดคุกกันนะกูติดคุกสองคน
ลากไหนกันอ่ะ ลากในเมืองนอกเมืองอ่ะ
ยังออกไม่ได้ลุงรอมันก่อนไหมสุดท้ายรถก็ต้องไปข้างในอะลุง
อะไรนะ
สุดท้ายรถก็ต้องขับเข้าไปรับข้างในอะลุงลุงมันก่อนไหม
อ๋อหลุมพวกมันน่ะเหรอ
ใช่ลุง
อ่ะได้นะ แล้วทีนี้มันออกคุกแบบกระโดดลงมาตายได้ปะ
มันตายก็กลับไปโรงพยาบาลนะลุง
ใช่เหรอแล้วมันอุ้มมันในคุกได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครอะ
โอเคพวกกันพวกกันลุงพวกกัน
เหี้ยมันมาดู
รถแห่คุกยังไม่มาเลยผมรอนานแล้วเนี่ย
มึงเชื่อในวิชาตัดเหล็กที่กูร่ำเรียนมาไหมล่ะ มันเกิดตรงไหนอะมันเกิดตรงนี้หรอมันเกิดตรงนี้หรอ
มันกำลังมามันกำลังมามันกำลังมา
เหี้ยลงสุดละ18 นัด โอ้ยคนเดียวรอบหมด
ไปลุงลุงไปก่อนลุงไปก่อนลุงไปก่อน
ไปเลยลุงไปเลยครับ
ไปตะเกียบไปก่อนตะเกียบไปก่อน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วย เคสเพื่อนเราเยอะป่ะหวัง
มันมีอยู่ประมาณ6ตัว6ตัวอยู่เผามันไม่ให้กูเบิกรถนะมันไม่ให้กูเบิกรถนะเผา
เอานอกเมืองหรือเปล่า
เฮ้ยออกใหม่เหรอออกสูตรใหม่เย็ดเค เย็ดเคเฮียของแท้ไม่เคยเห็นในหวัง
ไม่ออกผมกันไม่ครับซ่อมกันลุง
เฮียของแท้ว่ะ
อันนี้น้อง
สูตรออกใหม่
เปลบัตรได้ปะหรือไม่ได้
ในคุก 4-5 คนอ่ะ
กูไม่มีเวลาคุกป่ะ
แหกแล้วมีคนแหกแล้วพี่หวัง
เฮ้ยตำรวจแม่งจับกูมันลืมใส่เวลาคุกให้กูเว้ยมันเอากูแค่เปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วลุงไม่มีเวลาคุกเหรอ
ไม่มี รถประเทศกูทำไม่ได้นะ ไปพาวพอ
พี่เมย์
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนชุดก่อน
มาแล้วกูมาแล้วสรุปมันยังไงนะ กูรอ
กูจ่ายตังค์ตำรวจเลยดิพวกกันเยอะอยู่ในนั้นอะ
มีแล้วมีแล้ว
แมนชั่น